ป้ายต่อไปคือยารักษาโควิด ไม่งั้นบางประเทศไม่มีทางกลับเป็นเหมือนเดิม บางประเทศก็ไม่ได้หมายถึงประเทศไหนนะ บางคนอย่าเพิ่งร้อนตัว คือจากวิดีโอที่อ๊อฟ บอกว่าขอสวนกระแสเรื่องข่าว จับคนหนีหรืออะไรเนี่ย ก็ขอบคุณเพื่อนๆส่วนใหญ่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ มีความคิดเห็นที่สอดคล้องกัน แต่ก็จะมีบางคนซึ่ง ตกใจมากๆ ว่าจนถึงแบบ สถานการณ์อย่างตอนนี้ ประเทศเป็นแบบนี้ ก็ยังมีความคิดที่ เหมือน เขาเรียกว่าเหมือนปีที่แล้ว ซึ่งอย่าเพิ่งร้อนตัวเราไม่ได้บอกว่าอะไร เราก็เลยคิดว่าคือเหมือนกับว่า ประเด็นสำคัญคือประเทศบางประเทศเนี่ย เรา ไม่ได้ให้ความสำคัญ กับเรื่องของการฉีดวัคซีนหรือตรวจโควิด คือไม่ได้ให้ค่าไม่ได้บอกไม่ได้ให้ความสำคัญ ไม่ได้ให้ค่ากับการตรวจโควิด หรือฉีดวัคซีนสักเท่าไหร่ มองเป็นเหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องทำเหมือนตื่นมาก็ต้องแปรงฟันเท่านั้นเอง ก็หมายความว่าคนที่เข้าประเทศบางประเทศเนี่ย ถึงแม้จะฉีดวัคซีนหรือตรวจโควิดมาสักกี่รอบก็ตาม เขาจะไม่มีทางสบายใจ เพราะว่าจะมี wording ที่ว่าฉีดวัคซีนแล้วก็ติดได้ คือคนฉีดเนี่ยคุณ ไม่เป็นไรแต่คุณยังแพร่เชื้อได้ คือมันมีส่วนที่ถูกอยู่ก็จริง แต่ว่ามันลดลงไปเยอะมาก จาก100ก็อาจจะเหลือแค่ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่ยังมีความเสี่ยง ถูกไหม แต่ว่าประเด็นสำคัญของประเทศบางประเทศก็คือ ไม่ได้รีบฉีด แล้วก็วัคซีนไม่ได้ดี ไม่ได้บอกว่าแย่นะ วัคซีนไม่ได้ดี นี่คือประเด็นสำคัญที่คุณควรจะไป คืออ๊อฟบอกแล้วว่า ที่จะต้องไปต่อว่าคือคนออกกฎ เพราะว่าคนกลุ่มเดียวกันก็คือคนที่เอาวัคซีนมาฉีดช้า และวัคซีน ไม่ได้ดี คือดีไม่มากพอ นั่นคือประเด็นมันไม่ได้เกี่ยวว่าคนฉีดเข้ามาแล้ว แล้วยังแพร่เชื้อได้ แถมคนเข้า ประเทศเนี่ยที่ฉีดมาแล้วเนี่ยเขาต้องตรวจอีกสักกี่รอบ ซึ่งแสดงว่าคนพวกนี้ไม่ให้ค่าของการตรวจโควิด กับการฉีดวัคซีนเลย มองเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งก็เลยตั้งหัวข้อว่าป้ายต่อไปคือยารักษาโควิด เพราะว่ามันจะคือตอนเรายังไม่มีวัคซีนเรามีแต่การตรวจโควิด ประเทศหลาย ๆ ประเทศส่วนใหญ่ที่เขาพัฒนาแล้วเขาก็สบายใจกันแล้ว ว่าคุณแค่ตรวจโควิด คุณก็เข้าประเทศได้อย่างอ๊อฟมายืนอยู่ตรงนี้อ๊อฟยังฉีดไม่ครบอ๊อฟตรวจโควิดเขาก็ให้เข้า แล้วก็สถานการณ์ก็ปกตินะ แต่ว่า พอมีวัคซีน ก็คือชั้นที่2แล้วใช่ไหม ก็คือ ชั้นที่2แล้ว ก็ยิ่งปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิมมากกว่าตรวจโควิดอีกซึ่งปกติตรวจ PCR มันก็แม่นอยู่แล้ว ไม่ 100% แต่ก็แม่นมากมีฉีดวัคซีนอีกเรียกได้ว่า 99.99% น่าจะได้แต่ก็อย่างที่บอกครับบางประเทศยังไม่ให้ค่า มี2อย่างนี้ยังไม่สบายใจปกติตรวจเขาตรวจแค่รอบเดียวเขาก็สบายใจกันแล้วนะ บางที แล้วก็อย่างยุโรปเนี่ยฉีดวัคซีนเขาก็ไม่ต้องให้ตรวจโควิดด้วยซ้ำแต่นี่ทั้งฉีดทั้งตรวจตรวจทั้ง4รอบก็ยังไม่สบายใจ ก็แสดงว่าต่อไปก็ต้องเป็นยา ใช่ไหมยารักษาโควิดว่าอ่ะ 99 ป้องกันได้ 90 กว่า 99% แล้วยังมีเหลืออีก 1% อ่ะมียามาอีก แต่ว่าออฟเชื่อเลยนะต่อบางประเทศต่อให้มียาเนี่ยนะเขาก็จะเล่นเกมการเมืองกันว่ามียาแล้วยังเหลืออีก 0.0000001% หรือว่ามียาแล้วก็ยังตายได้นะคุณหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่าเขาจะไม่ยอมให้มันจบง่ายๆแล้วก็ที่น่าสงสารคือบางส่วนซึ่งเป็นส่วนน้อยนะครับเพื่อนๆส่วนใหญ่โอเค เข้าใจอยู่แล้วที่เป็นส่วนน้อยเนี่ยเขาก็จะยัง อยู่ใน วาทกรรมนี้ไม่เลิก ก็น่าเสียดายเพราะว่าออฟก็เลยมองว่ามันจะไม่จบง่ายๆมันจะไม่จบง่ายๆเผลอๆเราอยู่จนเรากลับอีกนานเนี่ยก็จะยังไม่จบ แต่ประเทศอื่นเขาอาจจะจบกันไปตั้งนานแล้ว ฉะนั้นต่อไปคือยาครับแต่ยาก็ยังไม่จบนะ <laughs> อาจจะทำให้สบายใจได้ขึ้นอีกจิตหนึ่ง